โกหกภรรยาว่าไปซื้อบุหรี่แล้วก็หนี ข้ามประเทศไปเชียร์บอล แฟนฟุตบอลชาวเม็กซิกัน ยกระดับให้คำว่าแฟนตัวยง เมื่อเขาโกหกภรรยาว่าจะไปซื้อบุหรี่ แต่กลับบินหนีไป RUSSIA เพื่อเชียร์ทีมฟุตบอลเม็กซิกันที่เขาชื่นชอบนายอาตูโร กาเซีย อยากแสดงความรักแก่ทีมเม็กซิโก ในเกมคอนเฟเดอเรชันคัพมากซะจนทำให้เขาต้องหลอกภรรยาว่าจะไปซื้อบุหรี่ เมื่อสบโอกาสเขาได้กระโดดขึ้นเครื่องบินจากมอนเทเรไปยังเยอรมนี แล้วจะต้องขับรถต่อไปที่ RUSSIA เพื่อชมการแข่งขันนัดแรกระหว่างเม็กซิโกกับโปรตุเกส แม้ว่าจะใช้เงินเก็บจนหมด แถมยังเจ็บเอ็นร้อยหวาย แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคที่จะกีดกันหัวใจเกินร้อยที่อยากจะไป RUSSIA คำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตอนนี้ก็คือ คุณคิดว่าภรรยาของแฟนพันธุ์แท้รายเนี่ยจะให้อภัยสามีของเธอหรือไม่ ปลอการแข่งขันจบลงด้วยทีมเม็กซิโกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ หลังคริสเตียโนโรนัลโดและเพื่อนๆ สามารถเรียกคะแนนกลับคืนมาคว้าชัยชนะให้กับทีมโปรตุเกสได้สำเร็จ